สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมนิติภูมินวรัตน์ในรายการไทยพัฒนา รายการที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งสู่ความเข้าใจกันดีในสังคม เพื่อให้เราก้าวสู่วันพรุ่งนี้ไปพร้อมกันครับสำหรับวันนี้เรายังคงอยู่กันที่ประเทศมาเลเซีย ซึ่งมีพื้นที่ติดกับ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ของไทยเรานะครับ และวันนี้เราจะขออนุญาตพาทุกท่านไปเจาะลึกถึงระบบการศึกษาในประเทศมาเลเซียกันครับว่าทำไมเขาถึงทัดเทียมนานาอารยประเทศกันครับ
วันนี้เนี่ยผมจะมารับใช้ท่านผู้ชมเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาของประเทศมาเลเซียนะ เวลาเราพูดถึงแวดวงทางการศึกษาในกลุ่มอาเซียนนะเรามักจะบอกว่า มีประเทศเด่นๆที่ยืนอยู่แถวหน้าเนี่ยประมาณ4ประเทศ นั่นหมายความว่าเป็นประเทศมาเลเซียเป็นประเทศสิงคโปร์เป็นประเทศไทยแล้วเดี๋ยวนี้นะครับเราก็พ่วงประเทศเวียดนามเข้าไปด้วยนะ แล้วก็เวลาพูดแคบลงมานะครับถึงการศึกษาในประเทศมาเลเซียเนี่ยเราก็อดจะนึกถึงบุคคลท่านหนึ่งไม่ได้นะครับนั่นคือดร.มหาเธร์ มูฮัมหมัด ความที่ท่านเนี่ยนะครับ เป็นรัฐมนตรีครั้งแรกในชีวิตของท่านด้วยตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ แล้วต่อมาเนี่ยนะครับท่านก็เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็เป็นนายกรัฐมนตรีเป็นผู้บริหารประเทศอยู่นานถึง22ปี ทำให้ดร.มหาเธร์ มูฮัมหมัดนั้นได้มีโอกาสวางรากฐาน ทางการศึกษาของมาเลเซียนั้นได้อย่างมั่นคงจริงๆครับ อย่างหนึ่งก็คือว่าท่านทุ่มเทงบประมาณนะไม่ว่าจะเป็นงบประมาณทางด้านกายภาพสร้างอาคารสถานที่ต่างๆงบประมาณในด้านการซื้อตำราเรียนสร้างห้องแลบต่างๆและที่สำคัญที่สุดเลยก็คือว่าท่านทุ่มเทงบประมาณอย่างมาก ลงไปในการหาบุคลากรในด้านการศึกษา บรรดาพวก เงินเดือนเงินดาวต่างๆของครูบาอาจารย์เนี่ยนะครับที่มาเลเซียนั้นมั่นคงและก็สูงมาก ดังนั้นเนี่ยนะครับผู้คนเก่งๆจากวงการต่างๆ ก็ยอมที่จะเข้ามาเกี่ยวดองหนองยุ่ง กับวงการการศึกษาของมาเลเซียครับ ตั้งแต่ค.ศ. 2000 หรือว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ผมได้รับเชิญจากท่านนพดลเทพพิทักษ์ ให้เดินทางไปเยือนนักศึกษาไทย แล้วก็นักศึกษาชาติต่างๆเนี่ยนะในกรุงไคโร ปรากฏว่าในกรุงไคโรเนี่ยนะครับมีนักศึกษาไทยประมาณ 2,000 กว่าคน แต่ว่ามีนักศึกษามาเลเซียเนี่ยเกือบจะหมื่นคน ถ้าเปรียบเทียบสัดส่วนนะว่าประเทศไทยเนี่ยนะครับมีคนไทยเนี่ยทั้งประเทศ อยู่ 63 ล้านคน แต่มาเลเซียเนี่ยมีชาวมาเลทั้งประเทศเนี่ยแค่ 26 ล้านคนนะ แต่ปรากฏว่านักศึกษาชาวมาเลเนี่ยอยู่เยอะมากกว่านักศึกษาไทยมากฮะ ในประเทศสหภาพโซเวียตเดิมก็เหมือนกัน หรือว่าในประเทศรัสเซียในปัจจุบัน ผมทราบว่าตอนนี้เนี่ยรัฐบาลมาเลเซียเนี่ย ส่งเด็กมาเลเซียเนี่ยนะไปเรียนแพทย์ในประเทศรัสเซียนั้น มากถึง 2,800 กว่าคน ในอดีตนี่นะครับ ผมอยากจะเรียนว่า ประเทศมาเลเซียเนี่ยอยู่ภายใต้การปกครองของสหราชอาณาจักรหรือว่าอังกฤษ ดังนั้นเนี่ยนะครับในตอนหลังๆเนี่ยคนมาเลเซียก็เลยชินกับระบบอังกฤษ บรรดาผู้ปกครองที่พอมีสตังค์อยู่บ้างเนี่ยนะครับก็มักจะส่งลูกหลานตัวเองนั้นไปเรียนในประเทศอังกฤษ แล้วก็รับความรู้เพียงด้านเดียว ก็หมายความว่ารับความรู้กับระบบอังกฤษอย่างเดียว แล้วก็นำความรู้นั้นนะครับกลับมาสู่ประเทศมาเลเซีย ดร.มหาเธร์ มูฮัมหมัดเนี่ยนะครับท่านพูดอยู่เสมอๆแล้วท่านก็ปฏิบัติจริงซะด้วยนะครับ ด้วยการเปิดโอกาสทั้งแนะนำทั้งเปิดโอกาสเนี่ยนะครับให้ชาวมาเลเซียนั้นอย่าไปศึกษาเฉพาะในประเทศสหราชอาณาจักร ท่านบอกว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยนะครับก็ควรที่จะกระจัดกระจายพระพายกันไปเรียนตามภูมิภาคต่างๆของโลกนี่นะ และนอกจากนั้น ท่านยังชักจูง สถาบันการศึกษาต่างๆของประเทศมาเลเซีย ให้พัฒนาสถาบันการศึกษาของตัวเองเนี่ยนะครับให้มีมาตรฐานเพื่อจะให้บรรดาคนจากประเทศต่างๆได้เข้ามาเรียนในสถาบันการศึกษาของประเทศมาเลเซียท่านบอกว่าเมื่อคนได้เข้ามาเรียนในสถาบันการศึกษาซึ่งมีค่าเล่าเรียนถูกแต่มาตรฐานระดับโลกแล้วนะฮะ เมื่อจบไปแล้วนะคนพวกนี้ก็จะชินกับระบบมาเล ไม่ว่าจะกลับไปเป็นข้าราชการกลับไปเป็นพ่อค้าวานิชเป็นวิศวกรเป็นนายแพทย์นะ คนพวกนี้ก็จะเป็นสะพานเชื่อมอย่างดีระหว่างประเทศมาเลเซียกับประเทศต่างๆของโลก แล้วเงินทองที่ไหลไปจากทางด้านการทำมาค้าขายนี่นะครับ ก็จะมาจากสะพานที่เชื่อมมาเลกับส่วนต่างๆของโลกเหล่านี้นั่นแหละครับ
อีกไม่นานบ้านเราจะเป็นเขตเศรษฐกิจใหม่ระดับนานาชาติบนความหลากหลายทางวัฒนธรรมภายใต้เขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจจังหวัดชายแดนภาคใต้ปัตตานีจะเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมอาหารฮาลาลโลกศูนย์กลางอิสลามศึกษานานาชาติแหล่งผลิตพลังงานธรรมชาติจากลมและแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมประเพณี ยะลาจะเป็นศูนย์กลางการเกษตรตลาดสินค้าเกษตรและแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาตินราธิวาสจะเป็นแหล่งผลิตไบโอดีเซลจากปาล์มน้ำมันศูนย์กลางการเชื่อมโยงกับพื้นที่เศรษฐกิจใหม่ด้านตะวันออกของประเทศมาเลเซีย สงขลาเป็นศูนย์กลางยางพาราโลกศูนย์กลางการศึกษานานาชาติศูนย์กลางการท่องเที่ยวและกีฬาในระดับสากล สตูลเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศของภูมิภาค และศูนย์เชื่อมโยงการขนส่งสินค้า เปิดประตูทางทะเลสู่นานาชาติ บ้านเมืองสงบ เศรษฐกิจพัฒนา มองไปข้างหน้า ร่วมสร้างอนาคตที่สดใส เตรียมไว้ให้ลูกหลานของเรา
หลากหลายในความเข้าใจ ยิ้มให้เมื่อได้เจอกัน ล้านพลังรวมเป็นหนึ่งสร้างสรรค์ แห่งแผ่นดินนั้นงดงาม คืออนาคต คือความหวัง คือพลัง ของความเป็นไทย ชายแดนใต้วันนี้ คือถิ่น งาม
ผมเป็นชาวปัตตานีเชื้อสายมลายูนับถือศาสนาอิสลาม ประเทศของผมมี 76 จังหวัด ผมอยู่ที่ไหนไปที่ไหนก็ได้ในประเทศของผม เพื่อนร่วมชาติของผมมีทุกเชื้อชาติ ทุกศาสนา แต่ทุกคนก็อยู่ร่วมกันด้วยความเข้าใจและให้เกียรติต่อกัน ผมมีความสุขที่อยู่อย่างมุสลิมโดยสมบูรณ์ในสังคมไทย ผมภูมิใจที่เป็นคนหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าของแผ่นดินไทยทั้งประเทศ
เป็นไปได้อย่างไรที่คนสามจังหวัดจะอยู่กันอย่างแคบๆ ประเทศเปรียบเสมือนรั้วบ้าน อยู่ที่กว้างๆกับที่แคบๆ อย่างไหนดีกว่ากัน
ท่านผู้ชมครับวิสัยทัศน์ของท่านดรมหาเธร์โมฮัมหมัดโดยเฉพาะในเรื่องของการศึกษานั้นได้ผ่านการวิเคราะห์พิจารณาองค์รวมในทุกๆด้านครับจึงทำให้นโยบายทางด้านการศึกษาของประเทศมาเลเซียได้เจริญรุดหน้าไปอย่างรวดเร็วครับ
อีกอย่างหนึ่งที่ผมชื่นชอบดร.มหาเธร์มูฮัมหมัดนะ นั่นเป็นเรื่องของวิสัยทัศน์ครับ เราก็เป็นเรื่องที่ท่านมองโลกครับ เวลาท่านมองโลกมองปัญหาใดๆเนี่ยนะครับท่านไม่ได้มองแบบม้าลำปางนะคำว่าม้าลำปางหมายความว่ามองเฉพาะด้านหน้าเนี่ยข้างๆแบบมองไม่เห็นนะ แต่ดร.มหาเธร์มูฮัมหมัดเนี่ยเวลามองปัญหานั้นท่านจะมองแบบองค์รวมสหวิทยาการนี่เดินหน้าเข้ามาเลยนะครับมาอยู่ในวิสัยทัศน์ของดร.มหาเธร์มูฮัมหมัด ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นนโยบายเกี่ยวกับด้านการศึกษาท่านก็จะมองทะลุไปถึงว่าจะทำยังไงถึงคนที่มีมันสมองดีๆทั่วโลกเนี่ย จะได้มาช่วยมาเลเซียพัฒนาชาติบ้านเมือง ดร.มหาเธร์มูฮัมหมัดเนี่ยนะครับออกคำสั่งไปให้อธิบดีกรมตรวจคนเข้าเมืองไปยัง ทางกระทรวงการต่างประเทศว่าจะต้องออกวีซ่าให้กับบรรดาผู้คนที่ต้องการจะเข้ามาศึกษาในประเทศมาเลเซียอย่างรวดเร็วที่สุดนะและนอกจากนั้นเนี่ยท่านก็ออกนโยบายว่าใครก็ตาม ที่เป็นชาวต่างชาตินะแล้วมาเรียนในประเทศมาเลเซียสำเร็จการศึกษาจากประเทศมาเลเซียนั้นสามารถจะทำงานใน MSc ได้คำว่า MSc นั้นไม่ได้หมายความว่าเป็น Master of Science หรือว่าเป็นปริญญาโท ทางด้านวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตแล้วครับแต่หมายถึง Multimedia Super Corridor ซึ่งเป็นสถานที่ที่ผู้คนทั้งโลกเนี่ยอยากจะเข้าไปทำงานมากนะ แต่ถ้าใครก็ตามครับเป็นชาวต่างชาตินะครับสำเร็จการศึกษาด้วยคะแนนยอดเยี่ยมกระเทียมดองแล้วก็ ดร.มหาเธร์มูฮัมหมัดอนุญาตให้บุคคลเหล่านั้น ได้ทำงานตามบริษัทห้างร้านต่างๆนี้นอก MSc อีกด้วยครับ ไอ้อย่างนี้แหละเป็นการดัก ผู้คนที่มีสมองยอดเยี่ยมของโลกเนี่ยนะให้เดินทางเข้ามาคาอยู่ในประเทศมาเลเซีย แล้วก็ช่วยประเทศมาเลเซียนั้นพัฒนาประเทศชาติ แล้วอีกนโยบายหนึ่งนะซึ่งผมมองว่าโอ้ท่านมองทะลุจริงๆ ก็คือว่าท่านยอม ให้บรรดาวิทยาลัยสถาบันการศึกษามหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงจากในโลกตะวันตกไม่ว่าจะจากอเมริกาจากออสเตรเลียนิวซีแลนด์แคนาดาอังกฤษอะไรพวกนี้นะ ได้เดินทางมาเปิดวิทยาเขต หรือว่าสำนักงานสาขาในประเทศมาเลเซีย ผมไปเยือนหลายครั้งครับบรรดาวิทยาเขตเหล่านี้ แล้วก็มีความชื่นชมมากนะเพราะว่าไม่ใช่คนมาเลเซียอย่างนั้นที่เข้าไปเรียนนะ บรรดาคนที่มีสตังค์น้อยๆ จากตะวันออกกลางบ้างจากยุโรปตะวันออกบ้างจากประเทศในแถบเอเชียของเราบ้างฮะ ที่ไม่สามารถจะไปดำรงชีวิตใช้สตังค์มากๆในออสเตรเลียในอเมริกาได้ ก็สามารถที่จะมาเรียนตามมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียง ในประเทศมาเลเซียโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรุงกัวลาลัมเปอร์ครับ
ประเทศสิงคโปร์แล้วก็ประเทศมาเลเซียนั่นนะครับ ต่างก็แย่งกันเป็นศูนย์กลางของการศึกษา ในภูมิภาคอาเซียนนะฮะ เราจะเห็นว่า ประเทศที่ประสบความสำเร็จมากกว่านั้นน่าจะเป็นประเทศแบบมาเลเซีย เพราะว่าสามารถที่จะดึงเอามหาวิทยาลัยใหญ่ๆทั่วโลกนั่นนะครับ มาตั้งสาขาอยู่ที่ประเทศแบบมาเลเซียนี้ได้ ที่ผมยืนอยู่ในขณะนี้เนี่ยนะครับ เป็นกลุ่มธุรกิจที่ชื่อว่าซันเวย์ซึ่งเป็นกลุ่มธุรกิจที่ใหญ่มากนะครับ เจ้าของในขณะนี้นั้นอายุเพียงแค่ 40 กว่าๆเท่านั้นนะครับ แต่มีทั้งมหาวิทยาลัย มีทั้งโรงพยาบาล มีทั้งศูนย์การค้าขนาดใหญ่ ราคาประมาณทั้งหมดนี่นะครับ ถ้าตีเป็นเงินไทยเนี่ยประมาณ 20,000 กว่าล้านบาท แล้วนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งครับ ที่กลุ่มบริษัทซันเวย์นั้นได้ดึงมาจากออสเตรเลีย ตั้งเป็น Monash University วิทยาเขต ของแบบมาเลเซียนั่นนะครับ
ผมไปมาเลเซียตั้งแต่ผมอายุยังไม่ถึง 20 ปีนะฮะ แล้วก็ได้เคยไปตระเวนตาม รัฐต่างๆทางตอนเหนือของประเทศนะ ในตอนนั้นนะผมสังเกตเห็นว่าประเทศมาเลเซียนั้นยังล้าหลังมากกว่าประเทศไทยมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านการศึกษา นิสัยคนมาเลเซียสมัยนั้นเนี่ยนะครับก็ไม่ได้รักการอ่าน แต่พอดร.มหาเธร์ มูฮัมหมัดมาเป็นนายกรัฐมนตรี ท่านก็ส่งเสริมสร้างแรงจูงใจอย่างจริงจัง ให้คนประเทศมาเลเซียนั้นรักการอ่าน สังเกตจากไหนครับสังเกตจากการตระเวนไปในรัฐต่างๆของประเทศมาเลเซียเนี่ยผมสังเกตเห็นว่าเดี๋ยวนี้มีร้านหนังสือเกิดขึ้นบานเบอร์เยอะแยะครับ แล้วก็บรรดาร้านหนังสือเนี่ยเขาก็จะมีมุมอยู่มุมหนึ่งให้บรรดาผู้คนเนี่ยอยากจะซื้อหนังสือเนี่ยทดลองดูก่อนนะไปนั่งอ่านดูก่อนบางคนไม่มีสตังค์ซื้อหนังสือเนี่ยก็ยังได้ใช้เวลาเป็นวันๆนะไปตระเวนตามร้านขายหนังสือแล้วก็ได้อ่านหนังสือ
ท่านผู้ชมครับ ในประเทศมาเลเซียนี่นะครับ กิจการเกี่ยวกับร้านหนังสือนั้นแข่งขันกันมากแล้วก็มีความก้าวหน้ามากครับ เราจะเห็นว่าเทคนิคในร้านขายหนังสือนั้น มีต่างๆมากมายครับที่งัดออกมาใช้ เรียกว่าแข่งขันกันครับ อย่างกันในร้านหนังสือร้านนี้นะครับ ก็มีร้านให้นั่งอ่านหนังสือ แล้วก็จะสั่งกาแฟมาทานสั่งชามาทานสั่งนมมาทาน หรือว่าสั่งขนมมาทานสั่งอาหารมาทานครับ ก็ได้ เราที่นี่นะครับเขาให้เราอ่านหนังสือได้โดยที่ไม่กลัวว่าหนังสือจะช้ำ ผิดกับในบ้านเราเนี่ยนะครับบางครั้งเนี่ยเจ้าของร้านถึงขนาดซีลหนังสือฮะ หุ้มปกอะไรเรียบร้อยครับแต่ที่นี่นะครับเขา อยากจะให้แบบประชาชนนั้นนะครับติดการอ่านหนังสือ ดังนั้นเนี่ยนะครับในร้านหนังสือเกือบแทบทุกแห่งครับจึงจะมีที่นั่ง อ่านหนังสือสำหรับคนธรรมดา มีที่นั่งอ่านหนังสือสำหรับพวกที่เป็น VIP คำว่า VIP หมายความว่าเป็นสมาชิกแล้วก็ซื้อหนังสือถึง ยอดจำนวนกับราคาแพงๆในรอบปีเนี่ยนะครับและนอกจากนั้นก็ยังเป็นร้านในลักษณะอย่างนี้ครับ
ผมเป็นชาวปัตตานีเชื้อสายมาลายูนับถือศาสนาอิสลาม ประเทศของผมมี 76 จังหวัด ผมอยู่ที่ไหนไปที่ไหนก็ได้ในประเทศของผม เพื่อนร่วมชาติของผมมีทุกเชื้อชาติ ทุกศาสนา แต่ทุกคนก็อยู่ร่วมกันด้วยความเข้าใจและให้เกียรติต่อกัน ผมมีความสุขที่อยู่อย่างมุสลิมโดยสมบูรณ์ในสังคมไทย ผมภูมิใจที่เป็นคนหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าของแผ่นดินไทยทั้งประเทศ
เป็นไปได้อย่างไรที่คนสามจังหวัดจะอยู่กันอย่างแคบๆ ประเทศเปรียบเสมือนรั้วบ้าน อยู่ที่กว้างๆกับที่แคบๆ อย่างไหนดีกว่ากัน
หลากหลายในความเข้าใจ ยิ้มให้เมื่อได้เจอกัน ล้านพลังรวมเป็นหนึ่งสร้างสรรค์ แห่งแผ่นดินนั้นงดงาม คืออนาคต คือความหวัง คือพลัง ของความเป็นไทย ชายแดนใต้วันนี้ คือถิ่น งาม
อีกไม่นานบ้านเราจะเป็นเขตเศรษฐกิจใหม่ระดับนานาชาติบนความหลากหลายทางวัฒนธรรมภายใต้เขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจจังหวัดชายแดนภาคใต้ปัตตานีจะเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมอาหารฮาลาลโลกศูนย์กลางอิสลามศึกษานานาชาติแหล่งผลิตพลังงานธรรมชาติจากลมและแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมประเพณี ยะลาจะเป็นศูนย์กลางการเกษตรตลาดสินค้าเกษตรและแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาตินราธิวาสจะเป็นแหล่งผลิตไบโอดีเซลจากปาล์มน้ำมันศูนย์กลางการเชื่อมโยงกับพื้นที่เศรษฐกิจใหม่ด้านตะวันออกของประเทศมาเลเซีย สงขลาเป็นศูนย์กลางยางพาราโลกศูนย์กลางการศึกษานานาชาติศูนย์กลางการท่องเที่ยวและกีฬาในระดับสากล สตูลเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศของภูมิภาคและศูนย์เชื่อมโยงการขนส่งสินค้าเปิดประตูทางทะเลสู่นานาชาติบ้านเมืองสงบเศรษฐกิจพัฒนามองไปข้างหน้าร่วมสร้างอนาคตที่สดใสเตรียมไว้ให้ลูกหลานของเรา
ท่านผู้ชมครับการพัฒนาก้าวหน้าของประเทศมาเลเซียไม่ได้เกิดขึ้นจากบุคคล2คนพูดคุยและตกลงกันนะครับหากแต่ว่ากำหนดให้เป็นนโยบายของรัฐบาลและมีแผนการดำเนินงานอย่างชัดเจนด้วยครับ
ท่านผู้ชมครับการที่เราจะดำรงชีวิตอยู่ในโลกใบนี้เนี่ยนะเราควรจะมีเป้าหมาย ไม่ว่าจะเป็นคนหรือเป็นประเทศหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ประเทศมาเลเซียเนี่ยผู้นำของเขาเนี่ยวางเป้าหมายไว้อย่างชัดเจน แล้วก็บอกกับประชาชนทุกคนในประเทศว่าปีนั้นปีนี้มาเลเซียจะไปถึงจุดอะไร ตอนนี้นะครับมาเลเซียเนี่ยวางเป้าหมายว่าพ.ศ.
2563 เนี่ย มาเลเซียต้องการจะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วในประเทศเอเชีย ดังนั้นตอนนี้เนี่ยมาเลเซียจึงมุ่งมั่นพัฒนาทุกด้าน ไม่ว่าจะกระดิกพลิกตัวทำอะไรเนี่ยนะครับ รัฐบาลของมาเลเซียแล้วก็ประชาชนคนของมาเลเซียเนี่ยนะก็จะต้องทำเพื่อให้สอดคล้องกับเป้าหมายในปีพ.ศ. 2563 ทุกวันนี้เนี่ยนะครับมาเลเซียก็จึงพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการขนส่งคมนาคมเนี่ยอย่างมากจริงๆ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะครับในด้านการบิน สนามบิน KL เนี่ยนะหรือว่าสนามบินกัวลาลัมเปอร์ International Airport เนี่ยนะเป็นสนามบินที่ถือว่าดีเป็นลำดับ 6 ของโลกนะ นี่ไม่ได้หมายความว่าผมนิติภูมิพูดเองหรือว่าทางรัฐบาลมาเลเซียพูดเองเนี่ยนะฮะแต่เป็นการยอมรับในการจัดลำดับขององค์กรของโลกฮะ แล้วปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็มีผู้คน มาใช้สนามบิน KIL หรือว่ากัวลาลัมเปอร์ International Airport เนี่ยนะครับมากถึง 25 ล้านคน นอกจากสนามบินกัวลาลัมเปอร์ International Airport แล้วนี่นะครับยังมีสนามบินอีกมากมายหลายแห่งที่ได้มาตรฐานลำดับโลกของประเทศมาเลเซียนั่นก็คือสนามบินลังกาวีหรือว่าสนามบินปีนังนะครับ แล้วก็มาเลเซียยังมีชื่อเสียงอีกอย่างหนึ่งซึ่งท่านผู้ชมอาจจะระลึกนึกได้ก็คือว่า มาเลเซียนั้นเป็นผู้นำ ในสายการบินต้นทุนต่ำ ของภูมิภาคนี้นะครับเดี๋ยวนี้จะเห็นว่ามีเครื่องบินบินจากกัวลาลัมเปอร์ไปยังภาคส่วนต่างๆของทวีปเอเชียของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งไปจีนมาไทยแลนด์นี่ก็มี แล้วท่านคงจะนึกได้นะ ว่ายังกาแอร์เอเชียนั้นต้นกำเนิดดั้งเดิมก็คือ สายการบินต้นทุนต่ำของมาเลเซียนั่นเอง มาเลเซียเนี่ยเป็นอีกประเทศหนึ่งนะครับที่มีชายฝั่งเนี่ยยาว แล้วก็อยู่ในทำเลที่การขนส่งคมนาคมทางทะเลหรือทางน้ำเนี่ยนะจะทำได้ดีด้วยนะครับ เหมาะสมที่จะส่งสินค้าเนี่ยไปในมหาสมุทรอินเดียก็ใกล้เข้าไปในมหาสมุทรแปซิฟิกก็ใกล้นะ หรือว่าจะลงไปทางตอนใต้ไปทางโอเชียเนียเนี่ยนะครับอันนั้นก็ใกล้เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยนะครับการคมนาคมขนส่งทางทะเลแล้วก็ทางน้ำของมาเลเซียเนี่ยมาเลเซียก็มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาไปให้ถึงฝั่งนะ เราจะเห็นว่าทุกวันนี้เนี่ยท่าเรือของมาเลเซียก็เป็นท่าเรือที่ได้รับการกล่าวขวัญกันมากเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นท่าเรือปีนัง หรือว่าท่าเรือโคตะกินาบารู ในด้านการคมนาคมขนส่งทางบกนั้นรัฐบาลมาเลเซียก็มุ่งมั่นมากนะครับ จะเห็นว่าสร้างถนนกันอย่างจริงจังทั้งประเทศมาเลเซียเดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับมีถนนยาวทั้งหมดเนี่ย 98,000 กิโลเมตรแล้วนะครับ แล้วก็ถนน 98,000 กิโลเมตรนั่นนะมีการลาดยางไปแล้วเนี่ย 80,000 กิโลเมตร ก็เหมือนกับว่าจะลาดยางเกือบจะ 90% แล้วนะฮะประเทศใดก็ตามเนี่ยนะครับถ้ามีถนนลาดยาง มากประมาณเกือบจะ 90% เนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่พัฒนาทางด้านการคมนาคมขนส่งนี้อย่างดีนะครับ แล้วถ้าท่านผู้ชมที่เคยเดินทางด้วยรถยนต์ในประเทศมาเลเซียท่านจะต้องชอบอยู่อย่างหนึ่งเหมือนที่ผมเคยชอบนะก็คือว่า เป็นซูเปอร์ไฮเวย์นะ พอพ้นจากชายแดนไทยเข้าไปเนี่ยเหนือสุดของมาเลเซียนี่จะตรงแนวลงไปใต้เลยนะครับไปจนถึงชายแดนของมาเลเซียตรงที่ติดกับสิงคโปร์ ถนนเส้นนี้แหละครับสำคัญทางด้านเศรษฐกิจและก็ด้านการคมนาคมขนส่งของประเทศมากครับ อย่างหนึ่งที่ ท่านไปดูแล้วท่านต้องชอบ ก็คือว่ากิจการด้านรถไฟของประเทศมาเลเซีย ก็คือมาเลเซียเนี่ยนะครับมีเครือข่ายรถไฟเนี่ยเชื่อมโยงกันทั้งประเทศนะ แล้วก็มีทางรถไฟเนี่ยนะครับยาวถึง 2,227 กิโลเมตร รถไฟของมาเลเซียเนี่ยนะครับแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยสร้างโดยผู้อังกฤษนะ ท่านผู้ชมก็คงจะทราบนะว่าผู้อังกฤษเนี่ยเก่งกาจด้านรถไฟขนาดไหน แล้วก็ตอนที่อังกฤษมาลงทุนพัฒนารถไฟให้กับมาเลเซียในยุคแรกๆเนี่ยนะครับ อังกฤษเนี่ยต้องการที่จะขนทรัพยากรธรรมชาติ ของประเทศมาเลเซียเนี่ยนะครับออกกลับไปยังประเทศตนเอง ไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรป่าไม้หรือว่าเป็นพวกดีบุกอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับ แล้วตั้งแต่นั้นมาเนี่ยนะเราจะเห็นว่าพวกมาเลเซียเนี่ยก็มุ่งมั่นในด้านการพัฒนา การขนส่งการคมนาคมเนี่ยโดยทางรถไฟเนี่ยมาตลอดทีเดียวนะครับ ถ้าใครได้ไปสถานีต่างๆของมาเลเซียเนี่ยนะครับจะพบว่าสถานีรถไฟเนี่ยเป็นสถานีที่ทันสมัยไม่ว่าจะเป็นในเมืองหลวงโอ้ถ้าในเมืองหลวงเนี่ยนะจะเหมือนกับว่าสนามบินเลยนะฮะแล้วก็เป็นไปตามเมืองต่างๆนั้นก็สวยงามครับ
ขณะนี้นั้นผมอยู่ที่สถานีรถไฟกลาง ของประเทศมาเลเซีย ในกรุงกัวลาลัมเปอร์ครับ ไม่น่าเชื่อครับว่า สถานีรถไฟกลางหรือว่าหัวลำโพงของประเทศมาเลเซียนี่แหละครับ จะสะอาดสะอ้านแล้วก็ทันสมัยแล้วก็เราจะเห็นว่ากิจการรถไฟของประเทศมาเลเซียนั้นเจริญมากครับ ทั้งประเทศนี้ยาวทั้งหมด 2,227 กิโลเมตรครับ เชื่อมตั้งแต่เหนือจดใต้ตั้งแต่ตะวันออกจดตะวันตก วันหนึ่งนี้นะฮะจะมีรถไฟที่วิ่งระหว่างเมืองใหญ่ๆเนี่ยนะครับ42 เที่ยว แล้วก็เป็นรถไฟที่ ขนคนจำนวนมากเนี่ยนะครับ จากเมืองใหญ่ไปสู่ชานเมือง แล้วก็จากชานเมืองเนี่ยนะครับเข้ามาสู่เมืองนั่นนะฮะวันละ96 เที่ยว แล้วก็รถไฟที่เกี่ยวข้องกับขนส่งสินค้านั้นวันละ78 เที่ยว กิจการรถไฟของประเทศมาเลเซียนั้นพัฒนามากครับ ด้วยวิสัยทัศน์ของนายกรัฐมนตรีก็คือดร.มหาเทมุฮัมมัดครับที่ได้ตั้งใจว่า จะพัฒนากิจการรถไฟ
ท่านผู้ชมครับเรื่องราวของประเทศมาเลเซียยังไม่หมดเท่านี้ครับในครั้งหน้าเราจะมาดูกันนะครับว่าทำไมประเทศมาเลเซียถึงให้ความสนใจและให้ความสำคัญในเรื่องการท่องเที่ยวเป็นพิเศษครับจึงมีสโลแกนว่าที่นี่คือเอเชียครับต้องติดตามชมให้ได้ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้เวลาของรายการไทยพัฒนาหมดลงแล้วผมและทีมงานต้องลาไปแล้วครับสวัสดีครับ